สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตาวระสาร
ดิฉันนางสาววนิดา วิระศรีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการวัด capacitor นะคะ โดย ตัวนี้จะเป็นชนิด NPN นะคะ ก็คือ ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นชนิดไหนนะคะ ให้เราเอาตัวเลขใน capacitor นะคะ ไปค้นหาใน Google นะคะ แล้วก็เราจะรู้ด้วยว่า เป็นชนิดไหน แล้วก็รู้ด้วยว่าขาไหนเป็นขาไหนนะคะ ค่ะ เราจะมาทำการวัด
เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเถียงกันเลยว่าขอ
ตั้งย่านวัดไปที่ 10K ตั้งย่านวัดไปที่ 10 x 10นะคะ
ขอ2 นาทีได้บอก อันก่อนคำ
สายสีดำนะคะ ไปแตะที่ขา B และ สายสีแดงนะคะ ไปแตะที่ขาที่เหลือนะคะ ค่ะ แล้วก็สลับวัดนะคะ เอาสายสีแดงแตะที่ขา B และ สายสีดำแตะที่ขาที่เหลือนะคะ อันนี้จะไม่ขึ้นนะคะ อันแรกจะขึ้น แสดงว่าได้นะคะ แล้วก็ สลับขา E และขา C ค่ะ
เราจะมาทดสอบไฟ AC ก่อนนะคะ
สลับอีก
เราตั้งย่านไปที่
DC ก่อน
ไอ้ยังก่อนก็ได้ เอาตั้งย่าน
ค่ะ เราจะมาวัด ไดโอดนะคะ ไดโอดจะมีสองขานะคะ ขาแคโทดนะคะ วัด
กลับเลย เสร็จแล้ว
การวัดนะคะ ถ้า รอบแรกนะคะ วัดขึ้นค่ะ เข็มขึ้น รอบที่สองเข็มจะไม่ขึ้นนะคะ แสดงว่าได้นะคะ แต่ถ้ามันช็อตก็คือจะเข็มนะคะจะ ขึ้นทั้งสองรอบ ค่ะ เราจะมาทำการวัด capacitor นะคะ ตั้งค่าไปที่ x 1k นะคะ ค่ะ สายสีดำ วัดไปที่ขาสั้นนะคะ สายสีแดงวัดไปที่ขายาวค่ะ เข็มจะขึ้นนะคะ